อันนี้ของคุณพระช่วย
อันนี้ของที่คุณพระช่วย
คุณพระช่วยกล้วยทอด
วางเลย นี่ได้นี่กลับบ้านด้วย
อะไรอ่ะ
อะไรอ่ะ
จากหน้าคุณหมอ
ฮะ
นี่เป็นน้ำผลไม้ดีมาก
ผลไม้อะไรอ่ะ
น้ำมะเขือเทศไหมอ่ะ
แครอทฟักทองขึ้นช่ายใบบัวบกแอปเปิ้ลฝรั่งสับปะรดแก้วมังกร
อื ม
นี่
อันนี้คือของที่เมื่อกี้สัมภาษณ์เหรอคะ
เวลาเขาปั่นให้ก็ให้กินก็กินอย่างนี้เลยนะเนี่ย
ใช่ค่ะ
ง่ายจริงๆเลยซื้อเครื่องปั่นปั่นกินเองก็ได้นะ
แยกกากไงแยกกากอ่ะ
โอ้แล้วเครื่องปั่นหายไปไหนไม่รู้แม่เอาไปหายไปต้องบอกให้แม่เอากลับมา
ฮะ
เอ้ยไหนปรับยังไงให้เหลืองพี่นิก
อะไรกล้องใหม่เหรอ
ยาม
ยำข้าว
ยามเช้า
ยำข้าว นี่กลับบ้านไปนอนได้เลยปะเนี่ย
นะ
เหมือนชุดนอนเลย
ใช่สบายดี
เห็นป่ะ
ฮะ
ไม่ชัตเตอร์มันช้าปรับยังไงวันนั้นที่บอลปรับให้
อะไรหรอ
บอกเหมือนนางเอกเกาหลี
อ่ะ
ใส่กางเกงอย่างเงี้ย
โอ้ทำฟันหายอ่ะต้องไปทำใหม่อ่ะ
ที่เข้าฟันเนาะ
ที่คอก
ที่ไหนอ่ะ
ที่ขอนแก่น
ไปเล่นน้ำใช่ไหมเนี่ย
เอาฟันไปสอบ
อ้าปากมาก
ไม่ใช่ขอตอนกินตลาด
กินปัก กินข้าวจี่แป้งจี่
อ๋อตอนกินอาหาร
อ๋อตอนกินข้าวจี่อะแหละ
5 บาทจริงๆเหรอวะข้าวจี่
มันเป็นข้าวเหนียวปิ้งธรรมด
เหรอ
อร่อยอ่ะพี่นุ้ยมันต้องชุบไข่ด้วยเว้ย
า เออ
ไม่เคยกินจริงๆ
มันไม่เหมือนในกรุงเทพที่เขาขายใช่ไหมคะ
พลาดพลาดเนาะ
เราไม่เคยกินทำไม
อร่อย
อร่อย
ก็ไม่เคยไปกินถึงขอนแก่น
ข้าวเหนียว ข้าวเหนียวชุบไข่
ข้าวเหนียวปิ้ง
คือข้าวเหนียวปิ้งใช่ไหม
แต่มันต้องชุบไข่
ไม่ใช่ข้าวเหนียวปิ้ง
อ้าว
กูไม่เคยกินไม่รู้ไม่เป็นไรกูเข้าใจ
เขาเรียกก้านจี
กูก็ไม่เคยกินเหมือนกันปิ้งย่าง
ย่างเขาเรียกย่าง
ย่าง
อ่า
ข้าวเหนียวย่าง
เอ้ยเบอร์
ย่างอะไร
ปิ้งกับย่างต่างกันยังไง
ย่างละยากละ
เอ้ยเขามีไว้ของแห้งกับของเปียก
เหรอ
เออ
เฟิร์นเฟิร์นจ๋า
แต่อร่อย
เติมอัน
ที่กรุงเทพเขาจะทำแบบเหมือนเป็นไข่แบบเหมือนเป็นหน้าไข่เหมือนทาร์ตไข่เฉยเลยอะแต่คือบ้านเนสอะคือแบบ
เหลือง
มันจะเป็นโอ๊ย
อันนั้นคือของเพื่อนเหรอ
ร้านเพื่อนขายทุกปีแล้วก็ไปกินทุกปีแหละ
อ๋อ
ปั้นเสร็จใช่ไหมเตงก็ทำให้มันเหมือนเป็นแฮมเบอร์เกอร์อะ
พรีเซนเตอร์ใช่ไหม
ไม่ปั้นปั้นแล้วก็แบน
ทำแบบแบนๆน่ะ เหมือนแฮมเบอร์เกอร์ก็ไป
ปิ้ง
ๆไม่แล้วมันใช้มันชุบไข่เลยแล้วก็ทาไปด้วยตอนปิ้งใช่ป่ะ
ชุบไข่แล้วก็ปิ้ง เออแล้วแต่
ใช่
เออ
ใช่
แล้วมันมีใส่พวกแบบอะไรนะ
ปิ้งใช้ไม้
เออแบบปิ้งอย่างงี้อย่างงี้อย่างงี้
ถ้าย่างอยู่บนตะแกรง
เออ
พลิกไปพลิกมา
อ่า ใช่ใช่
คนอีสานเขากินไง
ใช่ค่ะ ค่ะสิใช่ค่ะ
วันหลังกินปิ้งย่างก็ข้าวเหนียวไปปิ้งได้นะเว้ย
เออใช่ใช่
ไอ้ข้าวเหนียวย่างเพราะมันไม่ได้เสียบไม้
ไม่เราก็พกข้าวเหนียวไปเองไงพวกร้านปิ้งย่างอ่ะ
อ่ะ ก็เป็นอ๋อใช่ได้ได้
เฮ้ยจริงเหรอ
อร่อย
จริง
กลมกล่อมอ่ะ
มันกลมกล่อมมากมันเป็นไข่อ่ะว้ายอร่อย
นี่ต้องไปกินถึงขอนแก่นเลยวะเนี่ย
เหรอ
แล้วแต่คนน่ะ
ขอนแก่น
อุ้ย
แต่จริง
ดีทุกอย่างอ่ะ
แถวบ้านเนยก็ยิ่งอร่อย
มันจะแบบมี
แต่
เออ เนทเพิ่งรู้จักไอ้ที่มันโจ๊กโจ๊กผสมกับก๋วยจั๊บเหรอ ใช่ป่ะที่บอลลี่กินอะ
เส้นอะไร
เออเออกับ
อะไรอะ
นะเขาเรียกอะไรนะ
ต้มเส้นต้มเส้น
กับ
อ๋อต้มเส้น
ใส่โจ๊ก
เขากินกันอย่างนั้นเหรอไม่เคยกินอ่ะ
ใช่มันคือต้มเส้น
อ๋อ
ต้มเส้นแล้วใส่โจ๊กเข้าไปด้วยอ่ะ
เราไปกินใช่ป่ะครั้งแรกที่เราไปขอนแก่น
เออไม่
ทำไมมันไม่มีขายที่นี่หรอ
ไม่มี
เขามีแต่เป็นต้มเส้นต่างหากเลยไง
ใช้เส้นอะไรอ่ะ เส้นอะไรอ่ะ
นึกว่าเส้นก๋วยจั๊บ
มันคือเส้นก๋วยจั๊บค่ะแต่ว่าที่นู่นเขาเรียกต้มเส้นค่ะ
ใส่ในโจ๊ก
ใช่
แล้วใส่ในโจ๊กด้วย
เออใส่ในโจ๊กใช่
แต่ไอ้ใส่
ไม่ใช่
ปะผสมกัน
ในโจ๊กไม่เคยกิน
ต้มเส้นคือต้มเส้น
เออ
ต้มเส้นคือวุ้นเส้น
มันมี มันมี
วุ้นเส้นคือวุ้น
ไม่
มัน
เส้น
ต้มเส้นคือไอ้เส้นเหนียวเหนียวขาวๆไม่ใช่เห
ผสมกันนะมิกกันอ่ะ
มีกันก็คือ
รอ
เกาเหลา
ก๋วยจั๊บ
มันเป็นโจ๊ก
มันเหมือน
อ่ะ
โจ๊กกับก๋วยจั๊บอะนะ
ก๋วยจั๊บยวนอ่ะไอ้ก๋วยเออเหมือนก๋วยจั๊บยวนอ่ะ
ก๋วย
อยู่ในชามเดียวกันอะ
ใช่
เหรอ โอ้ไม่เคยกินไง
ฮะ เหรอ
มันผสมได้ใช่
อ๋อ
ถ้า
ใส่
คนขอนแก่น
เราก็สั่ง
ใส่
เขากินกัน
ราคา
วุ้นเส้นผสมโจ๊ก
อย่างนี้ค่ะ
ไม่ใช่ โอ้โหอันนี้
เดี๋ยวกลับบ้านไปทำเลย
อันนั้นหนักเลยอ่ะ
นั่นนะก็เลยคิดว่ามันกินด้วยกันได้โจ๊กกัน
เพนกวินเพนกวิน
โจ๊กกับก๋วยจั๊บ
อ๋อโจ๊กกับก๋วยจั๊บ
มันจะเป็นเส้นเส้นเส้นแป้งใหญ่ๆหน่อย
ต้มเส้นก็จะเป็น อุ้ยต้มเส้นจะมีตีนไก่
วุ้นเส้นธรรมดา
ต้มเส้น
อืม
ตีนไก่ด้วย
จะมีตีนไก่
ใช่ใช่
อ๋อแล้วเป็นวุ้นเส้น
กินไก่ต้องกินซุปเปอร์
ต้มเส้นจะเป็นวุ้นเส้นแล้วสีน้ำจะเป็นออกชาชา
นี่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 อันนี้ใช่ไหม
เออเนี่ยให้เน
ใช่
เนี่ยใช่ไหม
ดูดิ
แต่มันใส่กระโจกด้วย
เออน่ะ
ใช่ไหมอ่ะ
อ๋อใช่ใช่อันนี้ก็สั่งได้คือแล้วแต่คนจะสั่งเลยอะในร้านนั้นอะ
ร้านไหนอะ
แล้วแต่จะกิน
อยากกินเลย
เจริญ
พูดแล้วอยากกินเลย
โรงแรมอะไรนะ
แต่ไม่ได้กินคลีนแล้ว
ร้านไหนอร่อยอ่ะ
เจริญธานีซัมติง
โรงแรมเจริญธานีเหรอ
จริงๆเนี่ยไม่รู้ว่าร้านข้างในเมืองเป็นไงแต่ได้ซื้อกินแต่ตลาดบ้านนี้
อ๋
ตลาดท่าพระ
อืม
อมีทั่วไปค่ะ
มีของกินเยอะ
ราคามีทุกอย่าง
ใช่
มีทุกอย่างตอนไปไม่เห็นเปิดเลย
อืม เจริญที่สุดแล้ว
เออ
นะ
ตลาดเปิดเหรอ
ไปไหม
คุณแม่มายังคะยัง
ตลาดท่าพระ
ใช่เหรอ
พอเราไปไม่เคยเปิดเลย
เออ
ว่าเปิด
หรือเราไป
เนี่ยมาวันนี้วันแรก
มาแล้วเหรอคะ
มาแล้ว
หายแล้วปัดตัดหายแล้ว
ก็ดีขึ้นนะ
เฮ้ยแบตจะหมดไว้เกมไม่
โอเคขึ้นใช่
แม่บินมาเหรอหรือนั่งรถ
ยังไม่เคยชาร์จ
นั่งรถ
โห
กระเทือนไหมเนี่ย
ไม่รู้สิ
ไม่แต่แผลเนี้ยแผลเล็กอะไส้ติ่งแผลนิดเดียว
แต่ว่ามันโอเคแล้วแหละ
เฮ้ยไม่นิดนะ
14 ชั่วโมง
แผลใหญ่นะ
อ้าวเหรอ
ใช้ส่องกล้องหรือเปล่า
แล้ว เดี๋ยวก็หาเดี๋ยว
ไม่รู้อ่ะ
เดี๋ยวก็หา
มันจะหายไปเรื่อยๆตอนพี่พีผ่าใหม่ๆมันเท่านี้เดี๋ยวนี้เหลือเท่านี้
อย่าส่องเลย
ผ่า
อ๋อ
ได้ดิ
แม่ก็ไม่ใส่
ป้าแผลอยู่นี่แผลไส้ติ่งอยู่นี่แผลไส้ติ่งอยู่เนี่ย
เออว่ะ นี่ใส่บิกินี่ไม่ได้นะบิกินี่ลาย
อยู่ต่ำกว่าสะดือลงไป
อันยอง
นานา
มีคน request อ่ะ ไอ
Catch me if you can เรา
อีกสักรอบอ่ะอีกรอบ
บ้าไม่เอา
เอาเร็วเร็ว
ขอตอนภาษาเกาหลีอ่ะ
เออ
เอาเดี๋ยว
ไม่ค่ะเร็ว
ไม่คะไม่คะก็ได้ไหมคะ
ไม่เอา เฮ้ยติดเลยนะ
เนต้องฝึกภาษาอังกฤษ
พรุ่งนี้เป็นเทปแรกเห
เออ
นะเนต้องจีบเขาอีกนานเลยนะ
รอคะเนส
เออจีบเขาอีกนานเลย
นี่เขาลงวันเดียว45 ลูกวัน
เดี๋ยวชะ
เออโอป้าเป็นอะไร
47 แล้วอ่ะ 47 ลูก
โอป้าเหมือนเก็บกดอะ
เนทลงแข่งวันเดียวแข่ง
เออเน้นลงแข่ง
ดีมากชอบ
กดไลค์รัวๆอะ
อันไหน ใช่ไหม ไม่อยากกินอีกเลยอะพอเดินหน้าเจอกันกับข้าวขนมหวานพอ
เดือนหน้าเจอกัน
ไม่อะไรเดี๋ยวก็ไปถ่ายรายการอีกนี่
ไม่ ใกล้แล้วอ่ะใกล้สิ้นเดือนแล้ว ใกล้สิ้นเดือนแล้วนะ
เออ
ไม่ฉันกินสิ้นเดือนเลยเหรอพอไม่
เนไหนหมื่นลี้ฝากซื้อถุงนึง
ไม่กินหมดแล้ว
ไม่เดี๋ยวก็ต้องไปถ่ายรายการ
อร่อยนะอร่อย
คืออะไรอ่ะ
โอ้อร่อย
อยู่ดีอ่ะ
อะไรหมื่นลี้
อร่อย
กินขนมอีก
หมื่นลี้ค่ะอยู่สามย่าน
เคยเอากลับมาทำเองอ่ะเพราะมันไม่อร่อยอ่ะ
อ๋อ
มันดูไม่ได้
ฮะ
ไม่ต้องหนี
ทำยากเลยอ่ะ
สามารถทำได้เหรอ
ต้องหนีไปหมื่นลี้เลยทีเดียว
ไม่สิเอามาทำเอง
ไม่แบบซื้อ
ทำให้โบกิน
รสชาติก็ไม่เหมือนกันจะกินดีกว่
ทำให้แฟนกิน
ทำให้โบไง
า
แล้วแฟนก็หนีไปหมื่นลี้เลย
ลี้ภัยไปเลยอ่ะ
แรงนะพวกเนี้ย
ไปแล้ว
ไปแล้ว
สวัสดีค่ะ
ถึงบ้านแล้วเนี่ย
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
พรุ่งนี้รายการสดปะ
จ้าขับรถดีๆนะคะเหรอ
รายงานสด
สดเหรอ
เทปแรกเลยปะ
ใช่ค่ะ
โอ้โห
สดเหรอเนี่ยนึกว่าเป็นเทป
เฮ้ยขอท่าเฮ้ยเปิ้ลโกหน่อยเอาท่าส่งจูบ
สู้สู้เออกี่โมงโปรโมทกี่โมง
ทำอะไรอ่ะ
ส่งจูบ
บอกวิดีโอให้กำลังใจ
ก็เที่ยงเที่ยงครึ่งอ่ะ
เที่ยงถึงเที่ยงครึ่ง
เอารูปภาพนิ่งดีกว่าเอาภาพนิ่ง
เราจะได้เปิดดูตอนแรกเขาไม่รู้ว่า
เขากลัวไม่ชัด
อ้าวพี่ยิม ยังอยู่
ยังอยู่ ไหนได้บ้าง
วันนี้พี่เขาไม่มานี่ เออว่ะ
เขามากันทุกคน
มาทุกคนแหละผัดเวียนกันมาทุกคนส่งจูบ
ทำอะไรนะ จูบดีกว่า
ส่งจูบส่งจูบให้
มา ให้พี่เปียกให้พี่เปียก
พี่เปียก
พี่
ฟังเยอะเหลือเกิน
พี่เปียกบิวให้มากอ่ะ
พี่สมเปียกอะเหรอ
โอ้แกฟังทุกคืนจริงๆอ่ะ
พี่เปียกกันมีกี่หูวะ
เออ ใช่แกเจอได้ยังไงอะ
อันนี้
แกส่งให้ตลอดอ่ะ
ค่ะ
วันนี้ขอนแก่นนะคะ
เออทำไมอะ
เออวันนี้ขอนแก่นประกาศผล เราจะรักษา
เหรอ
ที่หนึ่งอีกรอบหนึ่ง
Happy Time ใช่ไหม
ใช่
แน่ถ้าได้ออกคิวให้รางวัลอะไรอ่ะ
อะไรอะไรนะ
ออกคิวน้องไม่รู้
ไม่รู้จัก
อันหนึ่งว่า Happy Time ทั่วประเทศอ่ะ
ที่หนึ่ง
อ๋อ
ทั่วประเทศ
อย่าเพิ่ง Happy Time มีทั่วประเทศ
มีกี่ จังหวัด
หลาย
เหรอ
ม
จังหวัดมากี
ประมาณ7จังหวัด
เจ็ดจังหวัด
หกเจ็ด
หก
ให้อะไรกันเหรอ
ตอนนี้ได้ห้าตอนนี้ได้ห้า ตอนนี้4 แล้วสี่ตอนนี้สี่
สามสี่
มันมีกี่จังหวัด
ร้องเพลงสดลงโซเชียลให้ฟัง
หกหกหก
เออ ดีไหมดีไหม
ได้สปอน
เออ
เออ
ได้เล่นให้เลย
ไหนบอกจะบอกอะคูสติกอะ
โอเค จะได้เอาไปบิวถูก
ได้ แล้วถ้า MV ปล่อยนะ แล้วได้ครบ
ยูทูบล้านวิวอย่างเงี้ยเหรอ
แสนวิวในวันเดียว
โอ้โห
เปิดทั้งวัน เดี๋ยวจะทำอะไรเดี๋ยวจะทำอะไรบอกว่าก่อนบอกพี่ก่อนได้ทำอะไร
เออได้ทำอะไร อัดคลิปก่อนอัดคลิปก่อน
อ่ะ
เนท เนท ถ้าได้แสนถ้าได้แสนเนี่ยว่าเฮ้ยน้อยไปไม่เอา
น้อยไปเหรอวันเดียวเนี่ยเหรอ
มันเยอะนะแสนอ่ะ
ไอ้พวกอะ ถ้าได้ทั่วประเทศของอะไรนะ
ออคิว Happy Time
เออ Happy Time
เนทจะร้องเพลงลงโซเชียล
อืม
แล้วถ้า MV ปล่อยได้แสนวิวในวันเดียว เนทจะเต้น cover
Catch me if you can
แต่ว่ายังไม่ confirm ท่านะ
ไปแกะท่ามาเลย
มี sample ไหมมี sample ก่อนนะ sample
ไม่ต้องไปปรึกษาพี่ไอซ์กับป้าโอปอ
ไม่มันต้องสะบัดหัวอย่างเงี้ย
ก็มีท่าอย่างเงี้ยเป็นเลย My Heart ไหม
ไม่พอ
เออ ไปให้ไอซ์กับโอปอสอนน่ะ
โอเค โอ้ยอีสองคนนั้นเนี่ยเป็นคนสอน
โอ้
ก็ได้ท่าเดียวกับเนทแหละ
ย
จ้ายุนอา
พี่อยู่ไหน
พี่ยุนอา
พี่อยู่ไหน เฮ้ยออคิว Socialcam นี่ work นะ
เอออย่างนั้นแหละให้ลงโซเชียล
อุ้ย
เดี๋ยวโหวตกันลืมตายเลย
ตายแล้วพูดอะไรออกไป
ลืมตายแน่ เตรียมอ่ะ Socialcam ได้เลยเนท
เฮ้ย Socialcam ไม่เท่าไหร่หรอก
เออ
มาดิ
บ๊ายบาย
อาย
ว่าแสนมันไม่ได้อยู่แล้ว
ไม่
ก็ไม่